เฮาย้ายอีหลงมาฟังนี่เป็นแต่ได้บ่ <laughs> หลายคนว่าเอาปลามาขังไว้บ่จักสิขังไว้จักขังที่หนองสาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยอันนี้หมูบ่ออกมาโดด เฮ้ยไม่หยัง
ปลา โอ้ปลาคอคอไง
<coughs> ว้ายปลาคอที่เขาบ่นี่อุ้ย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 
คอ ปลาคอปลา
มันสิบ่ออกบ่
ปลาคอปลาดุกอุ้ย
ว้ายพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาคอปลาดุกเอามาดีแท้นี่แหม อุ้ย มันกับดูทั้งเฮือนก็มีอยู่สองตัว
เอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ใส่กันเลย บ่บ่มันสิออก มันสิออกบ่
บ่
แม่นบ่พ่อ
บ่ออก
เฮ้ย พี่น้องหลายคนว่าคุณสมบัติเอาป่ามาขังตักสิขังเห็นหยังเอาพ่อมันเปลี่ยนทางเด้นี่ แม่นบ่
อืม
เอามันคือจะเป็นจังซั่น
นี่นี่นี่
อุ้ยมันสิออกเอาออกเลยเอาออกมาขังไว้ทั้งเฮือนพ่อ อีหลี
จอย
ฮะ
ยามจอย
บ่บ่จอย อยู่เฮือนก็กินตัวเนาะโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง คือเทื่อจะถือแต่ป่านิ่นมันสิออกที่พ่อนี่ไปไสแล้วเห็นบ่ออกแล้วบ่
บ่นั่นเด้
ไสเอาเอาขึ้น
มันปลาดุกออก
นั่นเห็นบ่แม่ถึงว่ามันบ่อยู่
โอ้
อ่ะเอ้ยนั่งอยู่นั่งอยู่ ปลาดุกก็นั่งพี่น้องมาเอาน้ำกันเลยนั่งอยู่พอนั่งทั้งสองตัวเลยเมื่อกี้นี่มันเปลี่ยนทางซื่อๆว้ายพี่น้องเอ้ยไผหลายคนอยู่ว่าคุณสมบัติเอาปลามาขังไว้บ่มันบ่แม่นขังพี่น้องปลาเฮาบ่อึดอยู่ในสานี่ขังไว้อยู่นี่สานี่แม่นอยู่ขังในสานี่ล่ะแต่ว่าในอีหลงไผสิไปขังพี่น้องมีแต่สิมาจอบอันนี้เฮาบ่ได้จอบหลายมือเสียให้เบิ่งที่ถือปลานี่ในหลายคืออยู่ตอนนั้นน้ำมันไหลอาหากันได้มื้อนี้คิดว่าสิย้ายอีหลงนี่ไปใส่ตรงพุ่นพี่น้องน้ำมันบ่ทันได้ขาดกันเพราะว่าน้ำมันแห้งลงเรื่อยๆแล้วก็สู่เทื่อคันไปขังพุ่นน่ะมันจะปลานิ่นพี่น้องแต่มื้อนี้โชคดีที่ได้ปลาคอกับปลาดุกพี่น้องเดี๋ยวสิไปให้เบิ่งใส่กันที่เฮาขังเฮาสิขังไว้เทิงเฮือนพี่น้องบ่ได้ขังในกระชังนี้แต่ว่าที่ขังงวดก่อนนี่ที่มันได้หลายมันหลายเกินไปสิบกว่าตัวเฮาก็เลยบ่เอาขึ้นพี่น้องถืออีหลงบ่ได้เอาอีหลงมาขังบ่ได้เอามาจากหม่องอื่นพี่น้อง พี่น้องขนาดคุณสมบัติถ่ายคลิปอยู่มันยังลอยออกแหมโอ้ย ตายตายตายขนาดถ่ายคลิปอยู่นี่ปลายังลักออกบ่หูเมื่อนี่แหม่พี่น้องว่าจังได <laughs> โอ้ยตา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 ยนี่นี่เอาช่วงนี้นี่หูออกนี่ โอ้
จับแบบนี้
ยมันออกไปจังไหนล่ะฮะ เสียดายปลาคอตัวนั้นแท้ ตัวนั้นน้อยกว่าตัวนี้เนาะที่มันออก อืม หมักหอยก็มีได้ทุกคนหมักหอยก็มี โอเคเลย อ้าว ตอนนี้เขาเอาอีหลงขึ้นมาไว้เพื่อที่จะเปลี่ยนทางพี่น้องตรงที่เขาเอาเมื่อกี้น้ำมันแห้งเนาะเขาเสียมาใส่ตรงนี้ประเทศนี้นี่ตรงที่อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาเสียมาใส่คือตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปอีกทีนึงอยากให้พามาเบิ่งคือป่าที่เอาขึ้นจากอีหลงพี่น้องเออหลายคนว่าเอาอีหลงเอาป่าใส่อีหลงไว้เดี๋ยวเอาไปลงมันบ่แมนขนาดเมื่อกี้นี่ป่าคอตัวหนึ่งน้อยกว่านี้ยังออกเลยพี่น้องเฮาบ่ได้ไปจอบหลายมือเฮาคิดว่าน้ำมันขาดแล้วก็เลยไปจอบมามือนี้พี่น้องได้สองตัวได้เมื่อกี้นี่ได้ตัวนี้ กับตัวนี้อ่าแต่ตัวนี้ได้ก่อนเอาตัวนี้ถูกถูกเบ็ดค่ะทุกคนถูกเบ็ดลูกไส้ในหลานไส้ใส่เนาะอ่าถืออีหลงมีตัวนี้กับตัวนี้นะคะอ่าอันนี้คือปลาบ้านสวนเฮาบ่อึดพี่น้องบ่ได้บ่ได้เอาไปใส่อีหลงไปเด้อถือเองพี่น้องมื้อนี้ได้ซ้ำนี้เลยนี่เห็นบ่มื้อนี้ได้สองตัวปกติสามตัวแต่ว่าออกก่อนพี่น้องคันเฮาไปตองพอดีเพิ่นสิออกคันเฮาบ่ตองนี่เพิ่นก็สิอยู่จังซั่นแล้วก็อ่าเพิ่นหาทางออกได้ก็ออกคืออีหลงคันเพิ่นถือทางเพิ่นก็ออกได้เนาะพ่อพี่น้อง อยากเอาให้ทุกคนเดี๋ยวเบิ่งว่าอีหลงเฮาที่ได้ใส่เฮาได้ใส่ป่าอยู่ในสระเฮาหน่วยนี้เนาะพี่น้องเนาะสระหน่วยนี้น่ะป่าหลายค่ะทุกคนแล้วแต่ว่าเพิ่นจะถือหยังป่าธรรมชาติก็มีป่าที่เฮ้ยเอามาเลี้ยงตั้งแต่ตั้งแต่เฮามาอยู่ใหม่พี่น้องโดนแล้วก็หลายพี่น้องตอนนี้มื้อนี้ลมเด้อมื้อนี้วันพฤหัสพี่น้องตอนนี้เฮาสิเปลี่ยนอีหลงมาใส่ตรงนี้มาเบิ่งอีหลง <coughs> มาเบิ่งมาอีหลงที่เฮาเอาขึ้นเมื่อกี้เฮาเอาเข้าตรงนั้นมื้อเช้านี่เฮาเข้าไปยามพี่น้องได้ปลาสามตัวปลาค่อสองปลาดุกหนึ่งขนาดคุณสมบัติถ่ายคลิปอยู่มันยังลอยออกเพราะว่าปากเพิ่นเปิดนะคะเห็นแล้วว่าปากเปิดบัดที่นี้เฮามาเบิ่งนะว่าเฮาสิมาเปลี่ยนตรงนี้แต่ยังบ่ได้ใส่พี่น้องอ่าพ่อบ้านว่าตากให้เพิ่นมันแห้งก่อนแต่เฮามาเบิ่งในอีหลงพี่น้องมีหยังอ่าหอยปังพี่น้องนี่นี่นี่หอยนะคะเห็นบ่พี่น้องหอยหอยปังเพิ่นอยู่ในอีหลงเพิ่นก็เข้าเต่าก็เข้าพี่น้องอันนี้คือเป็นสิ่งที่ว่าอีหลงนี่คันได้เข้าอีหยังเข้าไปแล้วหลงทางออกพี่น้องออกบ่ได้เนาะมื้อนี้คุณสมบัติก็เลยมาให้เบิ่งว่าอีหลงนี่เป็นที่อ่าเป็นแนวดักปลาหลายคนนะคะงวดก่อนคุณสมบัติให้ลงปลานิลสิบกว่าตัวอยู่ในอีหลงมันเข้าเพราะว่าน้ำมันผ่านพี่น้องก็เลยได้หลายงวดนี้น้ำบ่ผ่านน้ำนิ่งอยู่กับหม่องได้ปลาดุกสองเออปลาดุกตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งอันนี้คืออีหลงพี่น้องเฮาเปลี่ยนทางใหม่เด้อสิยามให้เบิ่งแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ค่อยยามโดนๆเฮายามเทื่อนึงก็คือบอกกันล่ะเพราะว่าเฮาอยากกินเฮาจังไป